ใบตอง ใบตองเป็นหมาขี้อ้อนเหรอ ไปไหน อ้วนต้วมเตี้ยมเลย ไปไหนใบตอง กินเก่ง กินทุกอย่างใช่ไหม เปื้อนไปหน่อยนะช่วงนี้ ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยอากาศเย็น สองตัวก็เล่นกัน ใบเตยกับถังทองตัวเท่ากันละ เอ้ยทับต้นไม้ เล่นเบาๆหน่อยพวกเองอะ มอมแมมมากเลย เหมือนกันอย่างกับแฝด <laughs> เปื้อนมาก ใบ ใบเตยจะมีจุดเหมือนกับถังทอง แต่ว่าถังทองจะมีจุดตรงกลางหน้าผากเลย จำง่ายๆ แต่ว่าใบเตยตัวใหญ่กว่าถังทองนิดนึง ขนเริ่มยาวกว่า ถังทองเดือนหน้าก็ครบหนึ่งปีแล้ว ใบเตยประมาณสองปีได้ เอ๊ะ อยากนอนกับเขาด้วย แฝดสาม อันนี้แฝดสาม อือ อือ โชว์ความอ้วนนี่ใบตอง หือ โชว์อะไร อือ ต้นไม้ อย่าทับต้นไม้ หัก มันไปแล้ว ได้ยินเสียงอะไรเห่าไม่ได้เลย นั่นไง พังไปอีกแล้วหนึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบว่า กระจายเลยอ่ะ <laughs> มันเตะกระจายเลยหมา ดูดิ ดูไฟโซลาร์เซลล์ฉัน เละ หลุดหมดเลย ฝีมือ ฝีมือ ฝีมือจริงๆพวกเองนี่ วิ่งยังไงให้เตะได้ฮะ อุตส่าห์ติดหลบๆแล้วนะเนี่ย เนี่ย อุตส่าห์ซ่อนไว้เนี่ย แอบจนไม่รู้จะแอบยังไงละ พวกเองนี่เนาะ ฮะ รู้ตัวว่าผิดเหรอ รู้ตัวว่าผิดใช่ไหมเนี่ย ฮะ อืม ไปคาบอะไรมานั่น